วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 6 นะครับ ที่นี่เลยครับ La Grace Clinic นะครับ วันนี้เขาจะมารักษาหลุมสิวนะครับ ด้วยโปรแกรมนะครับ Miracle Deep Gold นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะทำยังไงกันบ้างครับ และสำหรับใครนะครับที่กลัวเรื่องไวรัสโควิดนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าทาง La Grace Clinic นะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการทุกครั้ง มีเจลล้างมือนะครับ อีกทั้งเราต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้ารับบริการนะครับ รวมถึงพี่ๆพนักงานนะครับ ก็ใส่หน้ากากอนามัยในการให้บริการเราทุกครั้งนะครับ และทำความสะอาดทุกๆ 1 ชั่วโมงเลยครับ และนี่คอปก็ทำเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Miracle Deep Gold นะครับจะบอกเลยนะครับว่าไม่เจ็บนะครับใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวนะครับและที่เห็นหน้าแดงๆเนี่ยครับอีกแค่ 2-3 วันเท่านั้นนะครับก็จะหายแดงแล้วก็ตัวหลุมสิวก็จะตื้นขึ้นทันทีครับ
HD สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่